เฮ้ย ตรงไปตรงไปเว้ยเฮ้ย เล่นไหมพี่ เล่นครับมาครับ ไปครับผม ไปครับเบี้ย โอ้โหมาเทียมมาเทียม ไปเร็วครับโคนขึ้นไปยึด center ก่อน เม็ดไหลครับเม็ดไหล มาโยกครับมาโยก นั่นแน่ ไปครับโคน กินครับ กินครับ อืมถอยครับผม ได้ขึ้นไป มาขึ้นครับ เป็นมาซ้าย ได้ขึ้นไป นั่นแน่ดันปิดไว้ กินเลยครับผมจะได้ไม่มีตัวทิ่ม ไปครับเม็ดสำรองไว้เผื่อเขากินเบี้ยเรามา นั่นแน่อันน่าขุนนิดนึงให้ตกใจเล่น มาพิวครับมาพิว เขากินเบี้ยเราได้นะครับแต่ว่าผมจะกระโดดลุกเขาไปก่อนหนึ่งดอก เอาเปล่าเอาเปล่ากินเบี้ยแลกกระโดดลุกเอาไหม ไม่ว่ะ โอ้เซงจอส ไม่ให้กินแล้วถอยลงมา นั่นแน่ไปกินเบี้ยตัวนูนเว้ย เอาเอาเลยครับอยากกินกินไปเลยครับผม แน่ไม่กินนะเฮ้ย พี่ไม่กินเหรอ อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เตรียมดันโคนเตรียมดันโคน เตรียมดันโคนครับ จังหวะมันได้แทงแม่งเลยกินเข้าไป ชะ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  แทงโคนเนี่ยเขาน่าจะถอยหลังไปไอ้นี่นะครับ ดันไปเลยตรงๆ น่าถอยไปป้องกัน มาครับมาอีกตัวครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดันดีกว่าดันดีกว่าท่านผู้ชม ใช้วิธีดันดีกว่า ถ้าขึ้นมาเดี๋ยวเราผมเอาโคนขึ้นไปนะครับส่งโคนขึ้นไป อ่าผมส่งโคนขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราจะคุกวงในกันแล้ว <laughs> กินเว้ย กินครับ เรือต่อเปล่าเฮ้ย เรือไม่ต่อนะครับมามาขึ้นมาครับเรือไม่ต่อขึ้นไป กินเบี้ยครับกินเบี้ย อืม ไอพี่ไม่ต้องกินผมแล้วล่ะมันนั้นผมกินเรือพี่นะจ๊ะ เร็วกินเรือผมมันซะดีๆ <laughs> ไม่กินเว้ยแป๊บนึงนะ ไหนเข้าไปจะกินเบี้ยสินนะ อืม ไปครับผูไว้ก่อน อืม ไปครับผม เฮ้ยไม่ทันนี่หว่าอ่ะเอาก่อนครับตัดจังหวะ ตัดจังหวะจังหวะมันได้ ลุกครับผม กินลุกเข้าไป หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ หนีถูกตานะครับ ดีถูกตอนนะจ๊ะ โดนแล้วล่ะลูกอยู่ครับลูกอยู่ครับต้องจับคุณอย่างเดียวครับ ไงพี่หนีไปไหน แต้มที่ถูกคือเขาต้องหนีหลังมานะท่านผู้ชมเขาต้องหลบไปหลังมา ดูสิเขาจะรู้ตัวป่ะ เพราะว่าหนีหนีทางอื่นวุ่นวายครับจริงๆ เฮ้ยแม่งหนีถูกทางด้วย มาครับมาครับ ยิ้มเลยครับยิ้มอ่าป้องกันไว้เหรอ ลอยครับลอยป้องกันนี้เราต้องลอย ลอยลอยลอยโคน อืม กินดีไหมเดี๋ยวดันลงไปตรงๆดิ ดันขึ้นไปตรงๆกินชึบกินชึบกินชึบชึบไม่คุ้มว่ะ กินน่าจะไม่คุ้มนะครับ นะดันขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยเอาว่ะหนีไปรูนู่นเว้ย ไปครับลุก เดี๋ยวเราจะได้เอาโคนขึ้นไปนะครับแทนตำแหน่งเรือ หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ หนีไปตัวนูนอ่ะลุกเข้าไปอีกหนึ่งที ไปครับผมโคน เตรียมกินมา มาตรงนี้แล้วล่ะ มาไม่หนีเว้ย อือฮึ กินไปก่อนตัดกำลังหนึ่งตัว นั่นแน่แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไม่ทันว่ะอ่ะโชคโยกนี้ครับ เฮ้ยต่อเรือพี่ ต่อเรือต่อก็ต่อ อืมฮึอืมฮึ ไปครับโดดครับ เฮ้ยผมเดินพลาดบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเขาลุกกินโคมผมได้นี่หว่า เอาไม่เห็น งั้นป้องกันแล้ว อืมกระทุงครับกระทุงม้า ไปครับผม ตบเบียร์ตบเบียร์ กินเบียร์ ไงเป้ โง่ กินครับผม ดันครับ ดินตัวนั้นนะ ดันขึ้นไปครับ เอาเอาโคนมาตาย โคนมาตายเว้ยเฮ้ยเอาโคนมาตาย ป่ะเอามาล็อกมาขามาล็อกมาไว้กัน ไปครับ ไปครับผม กินเข้าไป นี่ครับ ไงครับ ไปครับผม โอ้โหพี่แม่งเอาเหมือเว้ย ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปแล้วเต็มแทงโคน นี่ครับ เขาแพ้เวลานะท่านผู้ชม แพ้เวลาทีมแม่งเลย ผมว่าเขาต้องกินเลยแหละ ไปครับไปครับตามครับตามครับ ไปครับ ดันขึ้นไปครับ อืม ดันขึ้นไป ลงล่างครับลงล่าง ไปครับ ดันลงมา ไปครับผมยึดพื้นที่ ทิมลูกเข้าไป ลูกหนึ่งทีครับ ไปครับวาย อ้อมอ้อมอ้อม ลูกก่อนครับได้แล้วเบี้ยวฟรีหนึ่งตัว กินเข้าไป